สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ฮอกไกโดกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเช่ารถกันมานะ แล้วก็กำลังจะไปโอบิฮิโรกัน โอบิฮิโรก็คือบ้านเกิดของทะคุยะนะคะ จะไปเจอพ่อแม่แล้วก็ญาติของทะคุยะนะ เป็นไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ
คนขับชื่อคุณทะคุยะโคโคคาระโอบิฮิโรมาเดวะนังกงนาจิคัง3時半嘘でしょ。
ดูนางมาฮอกไกโดแต่ว่าขนมปังมันจะหมดอายุพรุ่งนี้อยู่ในตู้เย็นก็คือเอามาด้วยมาฮอกไกโดแบกจากคุมาโมโตะมาฮอกไกโด ไม่มีใครเขาทำนอกจากผัวกู ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่โอบิฮิโรแล้วนะโรงแรมที่เราจะนอนเป็นโรงแรมนี้นี่ก็คือโรงแรมที่เราจะนอนชื่อ อะไรไม่รู้ทะคุยะเป็นคนจอง นี่ก็จะเป็นห้องของเราที่นอน2คนนะความจริงมันราคา 1,800 เยนแต่ว่าได้ลดราคาได้ลด 20% เหลือ 6,400 เยนแล้วก็ได้คูปอง กินข้าวฟรี 4,000 เยน2คน นี่ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ
めっちゃ部屋暑いな。暑いと暖かいな。
อ่ะซุยเดี๋ยว
暑いぐらい。まあいいや、ありがたい。
คือมัน ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือพออยู่ได้นะนี่ก็จะเป็นวิวด้านนอกของ ห้องเรานะคือตอนนี้มัน4 โมงนี่4:30แต่ ฟ้ามืดมาก มืดมากเลยแล้วตรงนี้ก็คือเป็นสถานีโอบิฮิโร่นะคะ จะเป็นออนเซ็นของที่นี่นะคะ
2 時までだ。2時まで。
เข้าได้ถึง ตี 2ตั้งแต่ตี 5ถึงตี 2ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแข่งม้านะคะพอดีว่าทะคุยะกับคุณพ่อเขาไปดูโทรศัพท์กันนะเขาก็เลยให้เรามาดูม้าแข่งม้าอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ม้ายังไม่ออกมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ม้าเขาจะวิ่งอะนะ ตอนฉันมาดูม้า โอ้ยให้ฉันมาดูม้าอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ก็คืออากาศหนาวมากหนาวแบบว่าอากาศ6 องศา แต่หิมะยังไม่ตก ไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงข้างในก็มีแบบตารางแข่งม้าซึ่ง ดูไม่รู้เรื่อง เดินมารอบๆแล้วเจอร้านเนี่ยค่ะมันเป็นร้านหรือเปล่าไม่มั่นใจ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่น่ากินว่ะ เฮ้ยขนมปังเหรอ ว้าว หิวข้าวอยู่พอดีเลย เดี๋ยวค่อยคิดกันว่าจะกินไม่กิน พอเดินดูแล้วเราน่าจะไม่อิ่มกับ การแข่งม้า ก็เลยซื้ออันนี้มา ก็จะอินกับการกินมากกว่า เดี๋ยวจะกิน หมูกับไก่ย่าง คนม้ามันกำลังจะวิ่งแล้วนะ เพิ่งมารู้ว่าเขาจะวิ่งตรงนี้กัน และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเนื้อย่างกับครอบครัวทะคุยะแล้วนะ คือร้านนี้เนื้อดีแล้วก็อร่อยมาก ตรงนี้จะเป็นเนื้อวัวกับเนื้อแกะนะ
Wow.
พอเอาไปย่างแล้วเนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ไม่เหม็นสาบอร่อยมาก ความจริงสั่งมาเยอะกว่านี้แต่ว่าถ่ายมาแค่นี้เพราะว่าผู้ใหญ่อยู่เยอะ ยังไงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้